อวัยวะจับได้ไหมจ๊ะละจำให้ไวๆประเดี๋ยวครูจะบอกให้ ประเดี๋ยวครูจะบอกให้จับให้ไวๆอวัยวะหอหีบ ฮะ ถึงบ่ถึงบ่ หอหีบใส โอ้ถึง โอ้ถืออยู่มาจับอวัยวะเอ้า เอามาจับอวัยวะ จับได้ไหมจ๊ะละจำให้ไวๆประเดี๋ยวครูจะบอกให้ ประเดี๋ยวครูจะบอกให้จับให้ไวๆ อวัยวะกอไก่ กอไก่ ใส ใส จับของงูจับของงู แม่นหยังอันนี้ เฮ้ย มาจับเขียวอันนี้มั้งแม่ กอไก่จับใส ใสกอไก่จับใส ขาเจ้าไหนมีขอไข่ได้เนี่ย กอไก่กอไก่ ฮะ ใส เออ กอไก่กอไก่ โอ้ไม่ได้ยินผมไม่ได้ยิน เอาไหมมาจับ อวัยวะเอ้าเอามาจับ อวัยวะจับได้ไหมจ๊ะละจำให้ไวๆประเดี๋ยวครูจะบอกให้ ประเดี๋ยวครูจะบอกให้จับให้ไวๆอวัยวะคอควาย คอควาย ใส ใส เออ ทางนี้ถือว่า โอ้ยมันพากันจับถือกัน เอาเอามามาจับอวัยวะเอาเอามาจับอวัยวะจับได้ไหมจ๊ะละจำให้ไวๆประเดี๋ยวครูจะบอกให้ ประเดี๋ยวครูจะบอกให้จับให้ไวๆ อวัยวะนอหนู นอหนู จับไว้จับไว้จับไว้เลยนะ ครูทอนครูทอนมาถ่ายเลยนะพี่นอหนูไหม นอหนูนอหนู นี่นี่นี่ครูนี่ครูนี่ จับไว้จับไว้ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ครูจะได้ถ่ายครูจะได้ถ่ายวิดีโอจับไว้จับไว้ จับเนี่ยจับเนี่ยนอหนูนี่ ให้เอาพร้อมที่แรกอาจารย์จับ ฮะ บ่จักเลย ว่า
หมดแล้วสิ
เออ ทางนี้สี่เศร้าใส่ข้าเจ้าก็ยังผิดมาแล้ว เออ โอ้สุดยอดสุดยอดครับเดี๋ยวตบมือแน่